ด
อ่าสีบายดี
ยามมื้อแลง
ฮะ
อากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อมาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ
ซุปเห็ดบด อะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้มื้อเพลนี่แหละพี่น้อง
<laughs>
เอาติ๊บข้าวมาให้ร้านร้านกินข้าวเหนียว
สบายดีพี่น้อง
อ้าว ข้าวเหนียวกัน เจ้า
อันนี้กินข้าวเจ้า บ่ กินข้าวเหนียวแล้วมันมันแน่น กินข้าวเจ้าข้าวเหนียวมันสบายมันเบาท้อง
นี่
เด้อ เอฟ ซี จะหักแพงทางลาวทางไทยต่างประเทศเด้อข้าวแลงแม่หมอนเด้อเล็กแม็กกี้ซาลี่ คิมมาเด้อหวังเฮ้ยมามาเพน เป้กินนำกันเด้อลูกๆหลานๆเมื่อทุกคนมามา สุปเห็ดบดพี่น้อง
เริ่มเลย
แกงหน่อไม้ไร
อืมแกงหน่อไม้กินกับข้าวเจ้านี่ก็แซ่บ
อ้าวกะแนวมัน แกงหน่อไม้ต้องหุงข้าวเจ้า
มึง
แซ่บ
ตัวนี้ดิ
ตักมาทวนกับสุเผ็ด
อืมซุปเห็ดเนี่ยก็แซ่บ
แซ่บ
มึงมาตัว มาตัวปีได้นี่เนาะแม่
อืมถั่วปีถั่วไห่
อืม ซื้อเพิ่นบ่
คือตลาดเถอะมันหาพันเขา
อืม อืม แซ่บแซ่บมาตัวเนี่ยกัน
บ่าวน้อยเพิ่นก็เมื่อเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
อืมเมื่อบ้านแล้วบ่น้อยก็ได้
เมื่อแล้วเมื่อเบิ่งลุงลุงบ่สบาย ใส่ออกซิเบิดเจ็ดบั้งแปดบั้งน่ะ เปลี่ยนกันเผากลางคืน
อืม
เผาแล้ว แปดสิบปลายแล้ว ลุงนะ อ้ายพอทะเบิ้ลนั่นแหละ
แซ่บบ่
แซ่บ
แน่
เนี่ยไม่ได้เห็ดเซ็ต
อืม
ไม่เห็ดเซ็ตเจ้ามันไม่ได้เห็ดเซ็ต เห็ดเซ็ตกินไม่ได้
เผ็ดพอดี อืมพอดีเอาเถอะ
อืม พอดีมันเผ็ดพอดีกิน บ่ห้ามจนเราเขาเป็นหมูแล้วบัดนี้
<laughs>
<laughs> กินกับแม่จักไม่จะเว้า
อืม
บ่ห้ามกินข้าวนำมันเป็นหมูแล้วบัดนี้
นี่จะแม่เว้าผู้เดียวบ่แม่
อืม
มีหมู่เว้า
เรื่องเล่า
มีหมู่ปากหมู่เว้าเนาะ
แม่ก็มีผู้ร่มแม่ก็เว้าผู้เดียวกับแม่ก็ตอนนี้สิ
มีหมู่ปากหมู่เว้ามันก็ หัวม่วนไปหมดกินข้าวก็แซ่บ
กินหลายคนมันมีสีสันนะพี่น้องคุยกันล้มกันไปนำ
อืม
<laughs> ล้มกันไปนั่งคุยกันไปนำมีสีสัน
เบิ่ง ผักตัวนี้แซ่บบ่ทอกตัวนี้
กัดซ้อม
ผักกาดดองนี่
เพราะว่าในผักกาดส้มกับผักกาดอันนี้แหละผักกาดขาวผักกาดห่อ
อืม คือเก่าน้ำแซ่บคือเก่า
เออเขากินมันเขาก็เข้าตู้เย็นแม่
อืม
มันกินอีก เขาสิถิ่มนะกิน กินอีกก็แซ่บอีก
อ๋อนี่มักถั่วอีกชีอีกเนาะ มักถั่วปีนี่ก็ได้มีหลายชี
เอาถั่วไห่ ปลูกอยู่ไห่อยู่สวน
อืม เขาขายรวมกันเลยบ่อันสามบาทห้าพันน่ะ
มัดน้อยๆนะ ตะกี้บ้านงานสี่หาพัน
โอ้
เดี๋ยวนี้นะ แพงแหละ หาพันเป็นสามมือหมดตะกี้
เนี่ยแพงแน่แล้วสมมุตินี่ มัน เศรษฐกิจมันก็ มาแน่
แพงหาพันก็หาพันบ่รู้จักที
คนตกเวียกตกงานกันแล้วแล้วแนวแน่คือเขาสิปลูกได้ครับนี่ คือสิเป็นหมากก็พอแห้งนะ
สี่พันได้บ่บ่ได้ละลูกเอ้ย
อืม พอซื้อกินอยู่คันมีเงิน
แม่ก็ซื้อเขา เราถึงมาขาย มีคนเราถึงมาขายน้ำมันมัน
แน่ อืม ได้กินย้อนเขาเราถึงนั่นแหละ อืมเขาบ่มีหยังเขาก็เอาหน่อไม้หน่อมันแหละมาแลกเปลี่ยนกัน
นะคะ ให้เขาบอกมาขายก็ยินยัง
แน่
ไปกินน้ำมันนอกเนาะ
โย่วันนี้กินน้ำเพิ่นนั่นแหละกินน้ำ เราถึงเราเองเขาคนเราเขาคือกันนั่นแหละ มีการแลกเปลี่ยนกัน
มันนอกบ่มากอะ ก็ไม่ได้กิน มันจะหมูไก่ ของกินตลาด นี่เนาะ
อืม นี่น่ะ มา ฮะ
ไปเบิ่งนะ
อืม เอาละพออิ่มแล้ว
บ่ทันฮอดเด้อ
พออิ่มแล้วก่อน
ยังก็ตาม
กินแล้วบอกมานั่งกินต่อ เฮาอิ่มแล้วเฮาอ่ะ เอา
ไม่ยินไม่ได้กวดกล้วยใช้หน่วยเขาเบิ่งจะกินฮะหมดนะกล้วยฮะ
ละ เออ <laughs> กิน <laughs> อิ่มแล้วก็เอาทำนี่แล้วบอกนี่
กล้วยใช้หน่วย กล้วยง่าวทำหน่วยบางใหญ่บางใหญ่ คุณเก่งอ่ะ หวานหวานกล้วย
อืม
นี่กับเขา อย่างเขาทอดนี่แซ่บแซ่บ
อ่าแซ่บแซ่บแซ่บเมนูมื้อนี้ก็ได้ ฝีมือแม่มอนนี่ แซ่บทุกเมนู
จักคนอย่างงี้จังยังโทรให้นางหลามาเอาสุกเห็ดมากินกัน
เอาเด้อ ขอตัวก่อน
ไปได้พี่น้องเอ้ยอิ่มแล้วก็ไปได้ <laughs> ดำกว่าหมู่เพิ่นน่ะ คนในเฮือนเพิ่นดำกว่าหมู่ แต่อยู่บ้านเมียเผาถ่านขายทุกข์ยากพี่น้องเอ้ย เผาถ่าน ปลูกหมักแตงอยู่นะ พอได้พอดียังเพิ่นว่ามาหาเวียกเฮ็ดพี่ พักผ่อนก่อน แล้วยังหาเวียกให้เฮ็ด น้อยกว่าหมู่ น้อยแบบนี้แต่ใดมา จะเกิดมาแล้ว ก็หำน่ะ บ่อ้วนน้ำหมูจักเทือ แบบนี้ละ ต้องแจ้งนั่นนี่ละ แต่ยังน้อยกันละ ใหญ่นี่เป็นเท่าไอ้น้อยไง ไอ้น้อยทะเบิ้ลไง นางหลานั่นก็บ่ตักเมื่อกินเนาะอัน หลาดาวนั่นก็ได้ แกงหน่อไม้ บอกมันซื้อหน่อไม้มาแกงน่ะบ่มีผู้มากินจักคน เรียกกระทรวงเพิ่นเลยมาบ่ได้
ไผก็มีกระทรวงนะ
นางหลาเรียกกระทรวง
<laughs> มีแต่คนเวียกเนาะ
มาบ่ได้ เคิกบ่ได้และเลือกเล็กอยู่เฮือน พี่น้องเพิ่นมาอีก ตัวก็ตัด ฟืนลงเตา
อืม
เผาถ่าน
แน่ มีอาชีพอยู่เด้เนาะ ทานก็ขายดี
เฮ็ดเตาอบ เฮ็ดเตาอบได้
ทานนั่น มันเป็นชีวิต
ตัดฟืนลงเตา
ประจำวันคนเราได้ใช้อยู่แล้ว
แล้วก็ ตัดไม้ขะยูงแหน่เฮ็ดไม้ขะยูงนำเขาว่าซั่น ตัดไม้ขะยูงขายเขาซื้อโลอั่นโลหนึ่งสามพันไม้ขะยูงน่ะ ไม้
โอ้
หน้าสิบนี่นะหน้าแปดหน้าสิบเขาซื้อโลสามพัน
อ่าอ่า โอ้ นั่งอยู่เนาะไม้ขยุงเนาะ
ยังเลยพวกเขามีก็มีอยู่
ฮะ
พวกเขาจะมีก็มีอยู่
โอ้
ต้นมันใหญ่เนาะ
ไม้ขยุงอะไร
เออต้น หนาสิบเขาเอาหนาสิบขึ้นไป เขาเอาค่ะ
เออ
เขาซื้อเป็นโลโลสามพันกีบ
อืม
โลสิบบาทพี่น้อง
โอ้ ยังหากันอยู่เนาะ
หากันอยู่ได้ เขายังไม่ยาย ยังหาไม้ขยูงขายอยู่ได้ ไม้ขยูงไม่ดู ไม่ดูหาไม่ดูมันไม้ขยูง
อ้อ ได้บ่แต่ละมื้อเขาไปหาก็ได้ ไม่ไม่ดูนี่ซื้อได้ไดก็เขาหา ซื้อเป็นโลคือกัน
ซื้อเป็นโล
ไม่ดูหั่น
ถ้ามันเป็นเฮ้ยขนาดใหญ่เขาก็ซื้อเป็นตับแล้วแหละนะฮะ
โอ้ มันบ่มีแล้วสมุมันเบิดแล้ว
มันบ่มีแล้วหนาใหญ่น่ะ
มันเบิดแล้วไม่มันเบิดแล้ว
เขาซื้อแต่มันมีแต่ไม้น้อยดิไม้ใหญ่หมดแล้ว
นี่ มันบ่มีแล้วสมุนี่ <coughs> อย่ามาได้ไส <coughs> จังแล้วหมู่หาได้เฮาบ่จัก
ตอมันเขาก็เอาคนเอา
ปลาตัวเอาฮอโต
อืม
โอ้ย
เอาเขาต่อ ต่อเขาก็ซื้อ อาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครบ์ให้ช่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย